อ่ะโอเคตั๊กเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ที่แม่ถืออยู่แม่ไอ้นี่ลงหน่อย เอออ่ะแม่เปิดข้างใน แม่เปิดข้างในให้หน่อย โอเค ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นาย มันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะเพราะมันมันจริงๆมันจะมีสามช่องก็คือว่าช่องเล็กใช่ป่ะ เนี่ย มันจะเป็นซิปเห็นไหม เออ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีสามช่องคือมันจะมีซิปสองอัน เห็นป่ะที่เป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะเออนะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ข้างนอกก็จะเป็นอย่างเงี้ย อืม แม่สะพายให้ตัดดูหน่อย ใบมันก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ แต่ก็ใช้ได้ ไหนดูดิ มันมืดหน่อยนะ เพราะว่านี่ เออ แม่หันอีกด้านหนึ่งดิ เอาด้านนี้เข้าด้านใน อีกด้านหนึ่ง เออ อันนี้มันจะประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม ก็มันก็จะมีตัวนี้ใช่ป่ะ เออ มันก็จะเป็น